นี่นะครับ และข้างหน้าผมตอนนี้นะครับ คือ CBR 500R โฉมใหม่นะครับโฉมใหม่เอี่ยมเลย หล่อมากหล่อมาก นะครับโฉมใหม่นะครับ มีการปรับปรุงหน้าตากันเล็กๆ น้อยๆ ก็ไม่เล็กน้อยนะ จริงๆ ต้องเรียกว่าปรับปรุงแทบจะทั้งคันนะครับ ไม่ได้ minor change เหมือนเดิมแล้วนะฮะ อันนี้เขามีอะไรใหม่บ้างครับ ตัวนี้
อันนี้ก็จะเป็น fairing ใหม่ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็กล่อง ECU ใหม่
ECU ใหม่
หน้าจอที่เป็นหน้าจอสื่อแล้วก็
อ่าฮะ
Honda Road Sync ก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้บอกทุกอย่างบนหน้าจอเลยเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนอะไรได้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ตัว Torque Control หรือว่า Traction Control นั่นเองที่พิเศษเข้ามา
อ๋อ ติด traction แล้วตัวนี้
ใช่เรียบร้อยครับผม
อืม
ก็ประมาณนี้ ยางก็จะได้ยางเป็นตัว Michelin Road 6ซึ่งตัวเก่าจะเป็น Road 5
อ่าฮะ
ใช่ครับผมประมาณนี้เลย
ตอนนี้คือราคาเปิดอยู่เท่าไหร่ครับ
ราคาตัวเก่าอยู่ที่ 219,800 แต่ตัวใหม่เนี่ยอยู่ที่ 222,800 แพงขึ้นมา 3,000เท่านั้น
แพงขึ้นมา 3,000 เอง
ใช่แต่ได้จอสีได้ traction ได้ระบบใหม่อะไรใหม่ fairing ใหม่
ตอนนี้คือพร้อมส่งมอบยังครับ
เรียบร้อยครับผมมีรถแล้วใช่
พร้อมเลย โอ้โห น่าสนใจ น่าสนใจมากน่าสนใจมาก
ใช่ก็ winglet ก็แนบเนียนดีครับ
อ่าฮะ
ใช่
ตัวบล็อกเครื่องที่มีการปรับมาใหม่นี่เขาปรับอะไรมาบ้างอะครับ
เครื่องยังเหมือนเดิมครับ ปรับแค่ตัวกล่อง ECU
อ๋อ ปรับ ECU
ใช่ครับ เพราะว่าตัวเครื่องยนต์พวกฝาวาล์วอะไรพวกนี้เขาปรับไปตอน
อืม
gen 3
อ่าฮะ
gen 4ก็ปรับมา gen พอมา gen นี้ gen 5ก็จะเป็น ECU แล้ว ก็เร่งแรงกว่า ใช่
เร่งได้แรงขึ้น
ใช่ครับผม
อัตราการกินน้ำมันนี่เท่าเดิมไหมเอ่ย
ส่วนตัวผมขับอยู่มันอยู่ประมาณ 30 โลลิตร
อ๋อ ใช้อยู่ด้วย
ใช่ใช้อยู่ใช้ gen 4
30 กิโลลิตร ผมมาขับ 650
อ๋อ <laughs> อันนี้มันอยู่ประมาณ
ยังอยากได้เลย ยังอยากได้
28-30 โลลิตร ซึ่งใช่ครับซึ่งตัวประกับก็จะเป็นแบบใหม่ละฝั่งซ้าย
30 กิโลลิตร
ก็มีจอยสติ๊กให้เล่นให้อะไร
เอ๊ะ คลัตช์ไฟฟ้าป่ะครับ
คลัตช์ปกติครับผม
คลัตช์ปกติ อ๋อ พอดีเห็นสายแอบสงสัยว่าเอ๊ะคลัตช์ไฟฟ้าหรือเปล่า
<laughs> คลัตช์ปกติ
เห็นเส้นใหญ่
ส่วนเปลี่ยนตัวนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่ แต่อันนี้เหมือนเดิมฝั่งนี้เหมือนเดิมฝั่งนี้เปลี่ยน
ๆอืม เอาฝั่งนี้เหมือนเดิมเลย
ใช่ครับ ฝั่งนี้เปลี่ยน
เฮ้ยหล่ออ่ะ คือหล่อเลยนะ หล่อเลย
แล้วก็พวกตั้งค่าอะไรต่างๆ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ
เออ ตอนแรกอะผมอะกะว่า
ตั้ง point
จะเอา 650 ผมมาไปเปลี่ยนเป็น2สูบเพราะผมชอบขับเข้าป่าไง
อ๋อ
และ4สูบขับเข้าป่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
กำลังต้นไม่มา <laughs> อันนี้เราก็เลือกได้ว่าเราอยากได้หน้าเมนูแบบไหนนะครับผมบอกความเร็วมี3แบบ
ใช่ โอ้ อ๋อมีบาร์ อ๋อ หน้าเมนูมีบาร์ Circle Simple นะฮะ
ใช่ครับ ใช่3แบบ
โอ้ยน่าสนใจ
ให้เราเลือกละ อันนี้แสงสว่างหน้าจอก็
แสงอ่ะฮะ
manual หรือจะ auto ก็ได้ ซึ่งเซ็นเซอร์มันจะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายหน้าจอ
โอ้ อ่ะฮะ
ผมเอามือบังมันก็จะมืดละ
อ๋อ มีเซ็นเซอร์
พอผมเปิดปุ๊บมันก็จะสว่างเหมือนเดิมื
อ ม
ใช่ครับ เป็นเซ็นเซอร์รับ
อันนี้เป็นจอ TFT เนาะ
ใช่ครับผม
โอ้ สีสันสดใส
background ก็เลือกได้ว่าเราอยากได้สีขาวสีดำหรือว่า auto
โหโคตรเท่อะตัวเก่าทำได้ป่ะ
ไม่ได้
<laughs> นี่คนขี่ตัวเก่าอยู่
ใช่ อันนี้ก็พวกตั้งค่าหน้าจอพวกเมนูแถบเมนู
อ่าฮะ
info ต่างๆนะครับผมแล้วก็ปรับได้ตามที่เราชอบ
โอ
จะมีให้เราปรับทั้งหมดเลยละเอียดถือว่าละเอียดเลยอันนี้
้ อ่ะฮะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นพวก
โอ้เล่นได้เยอะมากเลยเนาะ
ใช่เยอะตั้งมา Road Sync เอยภาษาวันที่
language มีไทยไหมภาษา
ไม่มีครับ
ไม่มีฮะยังไม่มีไทย
ใช่ ไม่มี
นึกว่าจะแบบแข่งกับ BM
<laughs>
เขามีภาษาไทยแล้วอะไรอย่างงี้เออนึกว่าแบบ
มีไทย หรือว่าถ้าเราตั้งค่าผิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เซตกลับค่าโรงงานได้
อ่ะฮะ อืมคือเล่นได้เยอะมากนะปุ่มตรงนี้เล่นได้เยอะมากแล้วก็ออกแบบมาดูดีนะ
ใช่ เยอะเยอะ ใช่ครับ
คือปุ่มตรงนี้ดูดีเลยอ่ะไม่ได้ดูแบบกิงกองด้วยนะ
ตัว traction ก็ง่ายๆก็แค่กดค้างเข้าไปมันก็จะเปิดปิด
อ่ะฮะ
แต่ว่าอันเนี้ย
traction นี่ปรับระดับได้ครับหรือว่าอ๋อ
ไม่ได้ครับ มีแค่ได้เปิดกับปิดใช่แต่ว่าอันนี้เขาตัดดึงรีเลย์มันออกมันเลยปิดไม่ได้
โอเคมีแค่เปิดกับปิด อ๋อโอเค โหน่าสนใจน่าสนใจมาก จริงๆนี่ จากประสบการณ์นี่ขี่ง่ายไหมมือใหม่ขี่ได้ไหม
มือใหม่ขี่ได้ครับผม แรก ๆ ก็เก่งกันทุกคนแหละมือใหม่นะ
อ่า
ก็สัก2 อาทิตย์ก็สบายครับผม
อืม อืมอันนี้ดูเหมือนดีไซน์เขาออกมาจะคล้ายๆตัวนี่เลยเนาะไอCBR 1000ตัว2006อ่ะ
ใช่ครับ
ไอตัว2006ที่เป็นเขาเรียกอะไรนะหน้านกอะไรสักอย่างอ่ะ
นกแก้วประมาณ
เออหน้านกแก้วเออคล้ายๆกันเลยนะคล้ายๆหล่อมาก
ตาย้อนไปเฉย
หล่อมาก
อันนี้ fairing ก็ชิ้นล่างมันจะถูกแยกออกจากกันแล้ว
อ๋อตอนแรกมันจะเป็นแผ่นเดียว
ใช่ ใช่แผ่นยาว
อืม
อันนี้มันถูกแยกออกจากกันเรียบร้อย
อ๋อแยกกันแล้วเรียบร้อยนะฮะ
ใช่ครับ
พัดพรากออกจากกันแล้วก็มีน็อตโชว์ตรงนี้
ใช่ครับ
น็อตโชว์นี่ใครสายแต่งนี่มา
<laughs> ต้องเปลี่ยนไทเทเนียม
ใส่น็อตแต่งนี่ต้องเปลี่ยนอย่างเดียว นะน็อตเดิมจะดูขี้เหร่นิดนึงนะแต่พอเปลี่ยนไทเทก็สวยอยู่นะว่ามันโชว์เลยนะ ใช้ได้หัวกลับนี่เป็นโช้คเดิมครับ
โชว่าเหมือนเดิมครับแค่เปลี่ยนเป็นกระบอกดำ
โชว่าเหมือนเดิม โช้คหน้าก็ปรับระดับไม่ได้โช้คหลังปรับ
เพราะตัว ไม่ได้ใช่
preload ได้6ระดับ
ใช่ครับห้าละ
5ระดับ
ใช่
โอ้ยหล่อหล่อเลยหล่อเลย น่าสนใจน่าสนใจราคาตัวนี้มันอยู่เท่าไหร่นะฮะไอตัวใหม่เนี่ย
222,800ครับ ใช่
222,800
แพงกว่าตัวเก่า3,000
ตอนนี้รถก็มี
รถมีพร้อมส่งมอบครับผมใช่
พร้อมส่งมอบ ตอนนี้มีกี่สีเนี่ย
ตอนนี้500R มันจะมีสีแดงกับสีดำแต่สีดำเนี่ยจะเป็นดำด้านไม่ได้เอามาโชว์ใช่มีแต่สี tricolor
อ๋อสองสี อ๋อดำด้านไม่ได้เอามาโชว์ โหอยากได้อะแต่ผมอยู่คอนโดอ่ะมันจอดได้คันเดียวอ่ะ
ต้องจ่ายเพิ่ม
เออแล้ว แหมคันเก่าผมพอมา turn มันก็ยังขาดส่วนต่างเยอะอะ
อ๋อยังไม่คุ้ม
เนาะ มัน turn ได้เท่าไหร่นะของผม 650F ปี18
โอ้ F ด้วย
F ด้วย
F น่าจะหนักไม่น่าข้ามแสนแล้วตอนนี้
โอ้โห
ใช่ครับ
เก็บไว้ดีกว่า
ใช่
เออว่าผมไม่ได้ผ่อนไม่ได้อะไรด้วยไงแบบชิวๆเก็บไว้ดีกว่า ดูดิผมมันหล่อมากหล่อมากเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมขอลองคล่อมหน่อย
ได้ครับพี่
นะครับก็เหยียบเต็มเท้าตัวนี้ก็ยังเต็มเท้าเหมือนเดิมนะครับเหลือๆคือผม175เนี่ยเหยียบเต็มเท้าได้เหลือๆนะครับ เหมือนตัวเดิมคือตอนเราสิ่ง ที่เราเห็นแล้วแบบ รู้สึกว่ามันต่างจากตัวก่อนหน้าคือจอ TFT นะครับตัวเก่าเป็นจอขาวดำนะครับ สีแบบสีสันสดใสมากขับแล้วสบายตาโคตรแล้วผมชอบเมื่อกี้มากที่ น้องเขาลองให้ดูนะครับคือมันมีเซ็นเซอร์หน้าจอ ดูดิ เซ็นเซอร์ไฟแบบไฟอัตโนมัติอ่ะ เฮ้ยดูดีดูหรูดูดิ ปุ๊บเอามือปิดเซ็นเซอร์ปุ๊บ เฮ้ยไฟมันหรี่เองว่ะทุกคนเอ้ย โคตรแจ่มแจ่มมากคือนี้ผมชอบมากเลยอ่ะนี่เดี๋ยวพาดูตัวรถแบบชัดๆอีกทีนะ คือหน้าเหมือนตัว650เลยเนาะ คือตัวเก่าๆนี่แบบหน้าตาเขาไม่ได้ออกแบบมาใกล้เคียงกันขนาดนี้เนาะอันนี้คือแบบ
ใช่ ใกล้เลย
ใกล้เลยใกล้เลย ใกล้เลยอ่ะ น่าสนใจมากน่าสนใจมาก หล่อนะครับหล่อทุกมุมจริงๆนะครับสำหรับเจ้า CBR 500R ตัวนี้นะครับนี่ นี่ครับตอนนี้เขามีขาย2สีนะครับจะเป็นสีแดงนะฮะแล้วก็จะเป็น คาดขาวน้ำเงินนะฮะแล้วก็สีดำด้านนะครับ หล่อมากหล่อมากคือหลักๆอ่ะหลักๆก็ เป็น fairing ใหม่อ่ะว่ากันตรงๆนะครับเป็นการดีไซน์ออกมาให้มันดูดีมากขึ้นนะฮะแล้วก็มีจอใหม่นะครับเป็น TFT ราคาก็ไม่ได้ต่างจากเดิมนะครับราคาก็น่ารักมากนะครับ 222,800 ถูกเลยถูกเลย ผ่อนถูกสุดกี่บาทเนี่ยคันนี้
ผ่อนถูกสุดตัวใหม่ ถ้าดาวเราดาวเริ่มต้นถูกสุดเลยเหรอ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นต้องดาวสูงใช่ไหม
อ่ะฮะดาวสูง
ดาวสูงผ่อนถูกสุดเดือนละ4,200ครับผมประมาณนี้
4,200อันนี้ผ่อนไอ้ดาวกี่เปอร์เซ็นต์ครับประมาณ30
ใช่ 30 20อันนี้20
ดาว20ผ่อน 4,200
ใช่ครับ ใช่ อันนี้คือ 48งวด
60 งวด อ๋อ48งวดด้วย
ใช่ 48งวด4,200เอง แต่ว่าถ้าใครอยากไปไกลกว่านี้ 60งวดก็อยู่ที่3,500
อ่ะฮะ 3,500คันนี้ผ่อนแค่ 3,500โอ้โห
ตอนนี้เลย ใช่ครับ
3,500แต่ว่าต้องดาว 20% 20% ของ
ใช่ 20%
222,000 ก็ประมาณ 40,000 ประมาณ 40,000 บาท
1,800มันใช่ มันอยู่ประมาณนั้นครับ 40,000 40,000ปลายๆ44,600ประมาณนี้
เฮ้ยคือแบบคุณเก็บเงินปีนึงก็ได้แล้วอ่ะค่าดาวใช่ไหม 40,000แล้วผ่อนแบบ
ใช่สบายๆใช่ผ่อนสบายๆส่วน
3,000 กว่าบาทเอง ผ่อนพอๆกับเวฟเลย
service ก็ไม่แพงเท่าไหร่ รอบละ
เกิน 2,000 อันนี้การันตีจากคนใช้จริง
ใช่ครับ ใช่
ผมก็ใช้
<laughs>
Honda เหมือนกันคือต้องบอกว่า service เป็นมิตรมาก
ใช่ฮอนด้า service ดีกว่าใช่ครับ
แล้วก็จริงๆถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรอ่ะถ่ายน้ำมันเครื่องนอกก็ถูกลงมาอีก
ใช่
จริงๆ แต่ว่า service ใหญ่ก็เข้าศูนย์เถอะ
ใช่
หล่อมากหล่อมากนี่ครับสำหรับเจ้า CBR 500R ตัวนี้นะครับใครที่สนใจมาดูตัวจริงก็มาดูได้ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับนี่ อัตราการกินน้ำมันก็น่ารักมาก โอ้หล่อหล่อเลยหล่อเลยนะครับ หล่อเลย